โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
เราคิดว่าเขาพูดเล่น เขาก็พูดไปว่า เขาบอกว่าผัวเขาโง่ ผัวโง่ผัวไม่นั่นไม่นี่เออ ทุกสิ่งทุกอย่างจะทำนั่นทำนี่ เขาเหนื่อย นางทองบอกว่าเหนื่อยเหนื่อยกับการอยู่ผู้ชายแบบนี้คือไม่บอกก็ไม่ทำ ไม่บอกก็ไม่ทำไม่สั่งก็ไม่ทำนั่นทำนี่อืม คือหน้าที่หน้าที่ที่แบบว่าไม่ต้องบอกเลยอืมซ้ำๆซากๆเขาว่างั้น ตื่นเช้ามากวาดบ้านถูบ้าน จะกวาดบ้านถูบ้าน นึ่งข้าวทำกับข้าว ซักเสื้อซักผ้า เตรียมเสื้อผ้าเตรียมรองเท้าอืมให้ลูกไปโรงเรียน เช็ดขี้เช็ดเยี่ยว คือหน้าที่เราเนี้ย หน้าที่เราเนี้ยเป็นของผู้ชาย อืมตื่นเช้ามาทุกวันจะเป็นอย่างนั้นตื่นเช้ามาทุกเช้าเนี่ยจะเป็นอย่างนั้น ลองถามลองลองไปถามหน่อยสิว่าวันนั้นน่ะ ที่ของรักของใครบางคนกินกินข้าวไข่เจียวน่ะใครเป็นคนทำให้ คงหนีไม่พ้นผู้ชายทำให้ เออ นอกเหนือจากนั้น จะคิดเองทำเองก็ก็ทำไม่ได้ อืมก็ไม่ทำเขาเขาบอกเขาหงุดหงิด จริงๆแล้วเนี่ยลองคิดดูนะว่า คนเรานะครับคนเราอยู่กับเมียเนี่ยอยู่กับเมียแล้วเมียเป็นใหญ่ แล้วคนเขาแล้วแล้วผู้ชายก็ยอมเมียด้วย ผู้ชายก็ยอมเมีย จนจนกลายเป็น จนกลายคือทำอะไรผิด ทำอะไรผิดก็เขาก็ว่าอืมเขาก็ว่าเขาก็ด่าทำทำไมทำ คือทำนั่นทำนี่คือทำไปแล้วเนี่ยสุดท้ายก็ต้องโดนด่า เขาก็เลยบอกว่าเออแล้วมึงมึงสั่งให้กูทำนะกูค่อยไปทำ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากทำนะ เขาอยากทำแต่ทำไปแล้วโดนด่ามันมีมันมันมีใครที่ไหนชอบไหมไม่ไม่มีคนชอบหรอก ทำแล้วโดนด่าไม่ไหว อันนี้อันนี้อันนี้ไอ้ไหลเห็นมาตลอด อืมอันนี้ บอกได้เลยแม้แต่แม้แต่แม้แต่ ด่าด่าด่าผัวออกหน้าไลฟ์ก็มี อืมด่าผัวออกหน้าไลฟ์ก็มี คือคือคือ คือมันเหมือนอยู่ด้วยกันแล้วไม่ให้เกียรติกันอ่ะ อืม ขนาดอยู่หน้าไลฟ์ยังกล้าด่ากล้าด่าผัวออกหน้าไลฟ์นะ เออพับผ้าพับผ้าไหมพับเดี๋ยวนี้พับพับเดี๋ยวนี้พับ มึงเสียให้กูยากอย่างมึงโว้ย ด่าผัวด่าผัวโชว์โชว์ เอฟ ซี ใครมันใครมัน ใครมันยังอยากอยากไปอยู่ด้วยอ่ะ อืม มันไม่มีใครหรอก มันไม่มีใครอยากจะอยู่ด้วยหรอก นั่นแหละ ทีแรกอ่ะ ตัวเองตัวเองอยากจะเลิกกับเขาอยากจะเลิกกับเขาแล้วก็ คิดว่าจะหาผัวใหม่ได้ไง สวัสดีทุกคนนะครับผมคุณสุกัญญาสวัสดีครับผม อืม ทีนี้พอพอเลิกกันแต่ผู้ชายเขางอนะ ผู้ชายเขางอนะ อืม ผู้ชายยอมมาขันห้ากราบขอโทษนี่คือสุดๆแล้ว แต่ก็ไม่เอานะโอ้โห สุดครับ นี่เห็นไหมเอออะไรก็ขันห้าขันห้าคือคือมึงต้องชนะอย่างเดียวอ่ะ อืม ถ้าเกี่ยวกับไอ้ไหลโอ้ต้องคุกเข่าขันห้ามาโน่นนี่มา นี่มนุษย์ คนเราไม่ให้เกียรติกัน ขนาดอดีตสามีของใครบางคนก็เป็นอย่างนั้น เออ คุณคิดว่า คุณคิดว่าคุณจะไปรอดไง อืม สองเดือน มันก็รอง้ออยู่สองเดือนไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะก็รอง้ออยู่สองเดือน อืม แต่ผู้หญิงเขาไม่เกี่ยวกับรองอนะเขาเกี่ยวเขาคิดว่าเมื่อไหร่มึงจะเซ็นใบหย่าสักที เออเมื่อไหร่เมื่อไหร่มึงจะเซ็นใบหย่าให้กูสักทีกูไม่ได้รอกลับคืนมาเลยสองเดือนอ่ะอืม ไอ้ไหลนี่ก็เป็นไอ้ไหลนี่แหละ อะไรก็ไปบอกให้มันฟัง ว่าเขาไม่ได้รอให้มึงคืนดีหรอก เออเขารอให้เขารอให้มึงเซ็นใบหย่า เออ คุณดันสวัสดีครับผม อืม มันเป็นอย่างนั้น ทีนี้ก็ให้เขาให้เพื่อนเขามาเกลี้ยกล่อมไงเขาบอกเขาไม่เลิก เออเขาไม่เลิก ไม่เซ็นให้สักทีนะเพราะตอนนั้นเขายังรักอยู่ไง เขายังรักอยู่คนเรามันทำใจไม่ได้เห็นไหม คนหนึ่งตั้งใจที่จะเลิก แต่อีกคนหนึ่งตั้งใจที่จะง้อมันทำใจไม่ได้คุณลองคิดว่าใครรักใคร เขาง้อนะ เขาง้อเขาทำใจไม่ได้เขาเปิดเพลงต้มต้มต้มอยู่นั่นน่ะ คือมันทำใจไม่ได้คนเคยอยู่ร่วมกันมา สิบยี่สิบปีอ่ะ อืม มันมันทำใจไม่ได้เออ ก็ก็ตัวเองปล่อยให้เขาไปเที่ยวเองนี่เออ ปล่อยให้เขาไปเที่ยวเอง ถึงถึงทุกวันนี้ทำเป็นมาพูดดีนะ ใครมันจะแบบไปรับได้ผู้ชายแบบนี้ไปซื้อกินฉันเป็นคนหาเงินมาเหนื่อยๆปฏิโถ แหม วันหนึ่งสมมุตินะ เอ่อถ้าที่ไอ้ไหลอยู่เนี่ยคือขายของได้วันละหมื่นสองหมื่นเนี่ย ไอ้ผู้ชายกินเบียร์ป๋องหนึ่งสองป๋องโดนด่าโดนด่าจนหูชาน่ะขนาดขนาดน้องเขยเขานั่งอยู่ตรงนั้นนะบางทีนะบางทีเขาไม่ได้เอาเงินเขาซื้อด้วยซ้ำบางทีอ่ะเงินไอ้ไหลซื้อให้ซื้อให้เขากินด้วยซ้ำเบียร์ป๋องเท่าไหร่ป๋องห้าสิบบาท เออป๋องละห้าสิบบาท สองป๋องก็ร้อยหนึ่ง ทำงานเหนื่อยๆมากินเบียร์กินเบียร์ป๋องหนึ่งสองป๋องมันจะเป็นอะไรไปวะ เออ แล้วก็ด่าเขาเยี่ยงทาสใครมันจะไปทนได้วะ <laughs> เป็นกูกูจะบอกเลย <laughs> ใครอยู่ใครจะอยู่กับอีนี่ก็อยู่ไปเถอะกูไม่อยู่หนวกหูชิบหาย บนนี่อยู่อยู่ในหน้าไลฟ์นะ อยู่ในหน้าไลฟ์เนี่ย มันไม่ใช่อย่างที่คิด อยู่ในหน้าไลฟ์หน้าไลฟ์เนี่ยของผู้หญิงคนนั้นนะของนางทองเนี่ยไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะคะ เออไม่ใช่เลยจ้า <laughs> คุณอย่าไปคิดนะหน้ามือเป็นหลังตีนนะจ๊ะลงไลฟ์เป็นอีกแบบนึงนะจ๊ะเออ อยู่หน้าไลฟ์เนี่ยสวัสดีค่ะ ทุกคน ฉันรักทุกคนนะคะ อืม พอลงไลฟ์เป็นยังไงพอลงไลฟ์ตอนที่ตอนที่ยังไม่เลิกกันนะตอนที่ยังไม่เลิกกันพอลงไลฟ์ปั๊บ หิวข้าว มึงส่งกับกูไลฟ์สดไหมมึงส่งกาแฟมาให้กูเมีย ทั้งทั้งที่เดินไปชงเองก็ได้ ไม่มีใครตายจ้ะเดินไปชงเองก็ได้กาแฟนะ <laughs> มึงเสียกูบอกก็คืออะไรฮะ เวลากูขึ้นไล่เนี่ยกูขึ้นไล่เนี่ยกูต้องกินกาแฟมึงก็ส่งมา ยี่ห้ออย่างก็ให้กูสอนอีกบุญกูโหดโอ้ย กูบ่กินเน่กูกินกูบ่โคหน้าแหม่อุ้ย สวย ลงไลฟ์ หน้ามือเป็นหลังตีนจ้ะ แต่พอแต่พอขึ้นไลฟ์แต่พอขึ้นไลฟ์เธอ เธอ กาแฟ กาแฟกาแฟนะกาแฟ <laughs> มันอยากอย่างกับกาแฟคือมันมีเขารอรอแต่คนประเคนให้ เขามีแต่คนประเคนอืม อ่ามีแต่คนประเคนมีแต่รอแต่แต่ผัวเอามาเสิร์ฟ พับไปผ่าพับผ้าพับผ้าพับพับ กาแฟ เสียบปากเสียบปาก เออ คุณอย่าคุณอย่าคิด คุณคุณเห็นไหมเวลาเวลาไอ้นี่ไปออกรายการทีวีเนี่ยไปออกรายการทีวีเนี่ยเออ <laughs> อะไร อะไรสมัย โอ้ยมันมันธรรมดาด้วยสายตามัน สายตาพิฆาตจริงๆนะ